สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง The Boy CS คอนเทนต์เก่ง Excel ใน อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อจาก อี พี ที่ สี่สิบ ครั้งที่แล้ว ใน อี พี นี้นะครับ จะเป็นการสร้างปุ่มบันทึกข้อมูลพนักงานนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นบริษัท หนึ่งก็แล้วกันนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานของท่านได้เลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นการเขียน วี บี เอ ก็แล้วกันนะครับ ในคลิปวิดีโอที่ สี่สิบ นะครับ เป็นการ การใช้ไมโครอย่างง่ายเนาะในการประยุกต์ใช้ในการสร้างปุ่มนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะ แนะนำก่อนว่ามีฟังก์ชันการทำงานอย่างไรบ้าง ตามที่ทุกคนออกแบบ ของแต่ละคนได้เลยนะครับ ในหัวข้อรหัสพนักงานตรงนี้นะครับ ผมจะ ไม่ให้นะครับ ไม่ให้คีย์ข้อมูลเอง เมื่อเรากดปุ่มบันทึกข้อมูลนะครับ ในส่วนของรหัสพนักงานเขาก็จะเปลี่ยนไปอัตโนมัติเลยนะครับ ในการคลิกบันทึกข้อมูล ผมจะให้ข้อมูลที่เราพิมพ์ไปตรงนี้นะครับ ข้อมูลพนักงานใหม่ มาบันทึกตรงที่ Database คือนำข้อมูลพนักงานมาไว้ในหน้านี้นะครับ ใน อี พี นี้เนาะผมจะ เพิ่มในส่วนของการค้นหาข้อมูลพนักงานตรงนี้ด้วยนะครับ ในโดยที่เราจะใช้รหัสพนักงานในการอ้างอิงนะครับ ใช้สูตรฟังก์ชันง่ายๆเนาะ ก็ทุกคนสามารถ ออกแบบนะครับ แบบฟอร์มนะครับ เทมเพลต ของแต่ละคนได้เลยนะครับ ในขั้นแรกในการสร้างปุ่มนะครับคำนำหน้าตรงนี้นะครับ ผมใช้ list นะครับ คลิกแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะพิมพ์นะครับ ก็ได้อย่างนี้ ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็พิมพ์ไป จากนั้นแผนกอะไรนะครับ แล้วก็สามารถคลิกเลือกตรงนี้ได้นะครับ Marketing นะครับ เงินเดือน สมมติ สองหมื่นห้าพัน อย่างนี้เป็นต้น คีย์ข้อมูลพนักงานไปเรียบร้อยแล้ว เรากดบันทึกข้อมูลตรงนี้ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ เพิ่มข้อมูลของพนักงานเนาะ บันทึกข้อมูลพนักงานเรียบร้อย จากนั้นกดตกลง เห็นไหมครับว่าพอเรากดตกลง รหัสพนักงานก็จะรันไปที่ ซี เอส ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง เลยนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เราคีย์ไปเมื่อกี้ก็ถูกลบทิ้งไป ข้อมูลนะครับก็จะมาปรากฏตรงที่หน้าของ Database ตรงนี้นะครับที่เราพิมพ์มานะครับ นี่คือการทำงานนะครับที่ผมจะแนะนำในการ สร้างปุ่มวันนี้นะครับ ในการเขียน วี บี เอ อย่างง่ายเนาะนำมาประยุกต์ใช้ในงานบันทึกข้อมูลละกัน รหัสพนักงานถ้าเราจะค้นหาข้อมูลนะครับ ในบัตรพนักงานอาจจะเราอาจจะทำเป็นบาร์โค้ดนะครับ แล้วก็ยิงบาร์โค้ดไปนะครับ รหัส ศูนย์ สอง ถ้ายังไม่มีข้อมูลก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เมื่อกี้รหัสพนักงานที่เราเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับว่าพอเราคีย์รหัสพนักงานขึ้นไปคำนำหน้าชื่อหรือข้อมูลของพนักงานนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาให้เรานะครับคำว่าข้อมูลอยู่แถวที่ ตรงนี้ผมเพิ่มให้นะครับ หรือใครจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แถวที่นี้หมายความว่าอะไร ก็คือแถวที่ของ Database ตรงนี้นะครับ นี่โดยเราเราอ้างอิงแถวตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าอยู่แถวที่สองก็คือตรงนี้ไง ตรงนี้ครับแถวที่สองอย่างนี้เป็นต้น เราก็จะสามารถหาได้ ลบข้อมูลนะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็จะหายไป ก็จะเคลียร์ ประมาณนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นการเขียน วี บี เอ ไปที่นักพัฒนาหรือ Development นะครับ ไปที่ Visual Basic ให้เราไปคลิกที่โปรเจกต์ของเราตรงนี้ก็คือ อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือโมดูลหนึ่งนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป วี บี เอ หรือเขียนโค้ดตรงนี้นะครับ ผมจะมีลิงก์นะครับ ให้คลิกนะครับ สามารถไป Copy แล้วก็ไปวางใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ Sub นะครับ ผมจะใช้เป็น save save as ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นให้เราพิมพ์คำว่า last row นะครับ last row เท่ากับชีตที่หนึ่งนะครับ ชีตที่หนึ่งของเราก็คือเป็น at inf ตรงนี้นะครับ ก็อ้างถึงชีตตรงนี้เข้าไปนะครับ ชีตหนึ่งจุดนะครับ range กดแท็บ จากนั้นวงเล็บเปิด double quote เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ในการเพิ่มข้อมูลก็คือรหัสพนักงาน ดี หก ตรงนี้นะครับ full stop value นะครับ dot value บวกหนึ่งทำไมต้องบวกหนึ่ง เพราะว่าในส่วนของหน้า Database ของเรานะครับ เราเริ่มจากบรรทัดที่สองตรงนี้นะครับ แถวที่สอง เพราะแถวที่หนึ่งเราเป็นหัวข้อหลักของเรานะครับ เราต้องบวกหนึ่งเพื่อที่จะข้อมูลของเราจะได้มาปรากฏในบรรทัดที่สองเลยเนาะ กด enter นะครับ ต่อไปชีตสอง ชีตสองจุด range นะครับ แท็บ จากนั้นวงเล็บเปิด double quote นะครับ A ก็คือใน A นี่ก็คือในคอลัมน์นะครับที่ในชีตสองก็คือ Database ของเรานะครับ ก็คือคอลัมน์ A ตรงนี้เราจะเอารหัสพนักงานนะครับ มาลงข้อมูลในคอลัมน์ A ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราต้องพิมพ์อยู่ใน Double Quote นะครับ เพราะว่าคอลัมน์ A ตรงนี้เป็นตัวอักษรเนาะ แล้วก็ ampersand นะครับ แล้วก็ไปดึง last row มานะครับ last row วงเล็บปิด dot value นะครับ เท่ากับ sheet หนึ่งนะครับ dot range นะครับ วงเล็บเปิด double quote อ่า ตรงนี้เรามาอ้างถึงชีตหนึ่งเราก็ต้องมาดูที่ at อ่า underscore inf ตรงนี้นะครับ เราจะนำรหัสพนักงานไปนะครับ เรามาดูรหัสพนักงานมาอยู่ในช่องของ ดี หก นะครับ ก็คือช่องนี้ อ่าแล้วก็พิมพ์ ดี หก นะครับ double quote แล้วก็วงเล็บปิด dot value นะครับ เราสามารถสร้างคอมเมนต์ตรงนี้ได้นะครับ เราจะได้รู้ว่าแถวบรรทัดตรงนี้มันคืออะไรนะครับ อันนี้คืออผมจะดึงเป็นรหัสพนักงานเนาะ มันไม่มีผลต่อการเขียนสูตรนะครับ จากนั้นเราสามารถ copy ตรงนี้มาได้เลย เพราะว่าเราจะเอาข้อมูลเป็นคำนำหน้า ชื่อนามสกุลแผนก แล้วก็เงินเดือนขึ้นมาเนาะ ตรงนี้นะครับใน double quote ตรงนี้เราจะต้องเปลี่ยนเป็นคอลัมน์ B นะครับ เพราะว่า Database ตรงนี้ในส่วนของคำนำหน้าอยู่ในคอลัมน์ B นะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้เป็นคอลัมน์ B นะครับ แล้วก็ไปดึงในชีตหนึ่งข้อมูลตรงที่คำนำหน้าก็คือตรงนี้นะครับเป็น ดี เจ็ด นะครับ ในส่วนของช่อง ดี เจ็ด นั่นเองก็พิมพ์เป็น ดี เจ็ด ตรงนี้เราก็สร้างคอมเมนต์เป็นคำนำหน้านะครับ กันลืมแล้วกัน จากนั้นเราก็วางได้อีกนะครับ เราจะดึงชื่อนามสกุลเนาะ ชื่อนามสกุลตรงนี้เราต้องเป็นคอลัมน์ คอลัมน์ C นะครับ เป็นคอลัมน์ C เราก็ต้องพิมพ์ใน double quote ตรงนี้เป็นคอลัมน์ C นะครับ แล้วก็ดึงข้อมูลจากชีตที่หนึ่งนะครับ มาจากช่อง ดี แปด นะครับ ช่องนี้ ดี แปด แล้วก็พิมพ์ตรงนี้เป็น ดี แปด นะครับ ในคอมเมนต์ตรงนี้เราก็พิมพ์ว่าเป็นชื่อนามสกุล Enter เหลือแผนกกับเงินเดือนนะครับ ทำเช่นเดียวกันเลย ใน Double Quote ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น D dog นะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น ดี เก้า คอมเมนต์ตรงนี้เป็นแผนกนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เป็นคอลัมน์ E นะครับ เราจะดึงข้อมูลจากตรงนี้ในช่อง ดี สิบ นะครับ ช่อง ดี สิบ ตรงนี้เป็นในเรื่องของเงินเดือนนะครับ กด Enter ก็จะประมาณนี้ ก็บันทึก จากนั้นผมต้องการสร้างนะครับบล็อกหน้าต่างนะครับ ที่เราบันทึกข้อมูลเมื่อกี้นะครับ เขาก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ บันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ พิมพ์ เอ็ม เอส จี box นะครับ จากนั้น double quote ตรงนี้นะครับ ชื่อนะครับ ที่เราจะพิมพ์ใน message box ตรงนี้ ก็คือจะอยู่ในในตารางนะครับในหน้าต่างนะครับ ก็คือบันทึกนะครับ ข้อมูล พนักงานเรียบร้อย แล้วก็ปิด double quote จากนั้นคอมมานะครับ แล้วก็พิมพ์เป็น V B O K only นะครับ ก็คือตัวนี้ double quote ตรงนี้จะเป็นชื่อหัวหน้าต่างนะครับ ก็คือเป็นการบันทึกข้อมูลพนักงาน ก็จะประมาณนี้ กลับมาที่ Excel เมื่อกี้นะครับในตรงนี้นะครับเราเป็นสร้างชื่อเป็น save as ตรงนี้นะครับ ในการเพิ่มแมคโครนะครับ ให้เราคลิกขวา แล้วก็ไปที่กำหนดแมคโคร เห็นไหมครับ มี Save As ตรงนี้ แล้วก็กดตกลงนะครับ เราลองบันทึกข้อมูล เห็นไหมครับ หน้าต่างก็จะขึ้นเป็นบันทึกข้อมูลพนักงานนะครับ บันทึกข้อมูลพนักงานเรียบร้อยนะครับ ตกลง พอตกลงข้อมูลจะเด้งมาที่หน้า Database เห็นไหมครับ เมื่อกี้เรายังไม่ได้พิมพ์คำนำหน้าเนาะ ลองพิมพ์เพิ่มข้อมูล ข้อมูลก็จะขึ้นตามที่เราคีย์ข้อมูลมาจากหน้า หน้านี้เลย จากนั้นเราอยากจะให้เราคลิกบันทึกข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เราคลิกข้อมูล ข้อมูลตรงนี้ก็ยังไม่หาย เลขตรงนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เราต้องการให้เลขตรงนี้เปลี่ยน หลังจากเราบันทึกข้อมูลนะครับ เขียนโค้ดต่อเนาะ range นะครับ วงเล็บ double quote ดี หก นะครับ เนี่ย เราต้องเลือกตัวนี้ก่อน ดี หก นะครับ dot value เท่ากับ range นะครับ ดี หก dot value บวกหนึ่ง นั่นก็หมายความว่า บันทึกข้อมูลตรงนี้ pop up คนนี้ขึ้นนะครับ เขาก็จะรันไปเลือกที่ ดี หก ตรงนี้นะครับ บวกไปหนึ่ง ก็คือจากหนึ่งก็เป็นสอง เซฟ ลองดูตัวอย่างครับ บันทึกข้อมูล ตกลง เห็นไหมครับ ก็เปลี่ยนเป็นเลขสองเรียบร้อยแล้ว แต่ตรงนี้ยังไม่หาย เราต้องการให้ตรงนี้ลบ ลบไปด้วยนะครับ หลังจากรหัสพนักงานก็เปลี่ยน บันทึกข้อมูลไปแล้ว แล้วก็ลบข้อมูลตรงนี้ แล้วก็มาเขียนโค้ดเพิ่มนะครับ พิมพ์ range เข้าไปนะครับ range วงเล็บเปิดนะครับ double quote เราจะลบช่องไหนบ้าง ก็คือ ดี เจ็ด ถึง ดี สิบ ตรงนี้เนาะ ดี เจ็ด ถึง ดี สิบ แล้วก็ double quote ปิดไว้นะครับ dot select ให้เขาเลือกตรงนี้นะครับ จากนั้น พิมพ์คำว่า selection ลงไป selection นะครับ dot clear Content นะครับ แล้วก็ให้เขาเลือกอีก range นะครับ เลือก อ่ากลับไปที่ ดี หก เลือกในที่นี้หมายความว่า เลือก select ดี เจ็ด ถึง ดี สิบ ตรงนี้ แล้วก็เขาก็เคลียร์ไปแล้ว ให้เอา cursor ไปวางที่ ดี หก ไปครับ เป็น ดี เจ็ด แล้วกัน เพราะว่า ดี หก เราจะให้รันอัตโนมัติ เราจะไม่ไปยุ่งนะครับ พอเราบันทึกข้อมูลจะลบ แล้วก็ cursor มันจะมา standby ตรงที่ช่อง ดี เจ็ด ให้เราเพื่อที่เราจะพิมพ์ ข้อมูลพนักงานคนต่อไปนะครับ บันทึกอลองดูนะครับ บันทึกข้อมูล ตรงนี้ขึ้นมา pop up ขึ้นมากดตกลง ตรงนี้เด้งขึ้นมาอะไรผิดหรือเปล่า อ่าพิมพ์ตรงนี้ผิดนะครับ select นะครับ พิมพ์อะไรผิดอ๋อ e พอเราบันทึกข้อมูล ตรงนี้นะครับ หน้าต่างตรงนี้ขึ้นมากดตกลง รหัสพนักงาน ตรงนี้จะต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ คำนำหน้าชื่อนามสกุล พนักงานเงินเดือนตรงนี้ก็จะต้องเคลียร์ข้อมูล แล้วก็ cursor ก็ต้องมา standby ตรงที่ช่อง ดี เจ็ด นะครับ กดตกลง นะเห็นไหมครับ รหัสพนักงานก็เปลี่ยน คำนำหน้าก็พวกนี้ก็ลบออกไปเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะ เพิ่มข้อมูลพนักงานคนต่อไปเนาะ อันนี้เป็นการประยุกต์ใช้หรือว่าการเขียน วี บี เอ นะครับ ในการประยุกต์เพิ่มข้อมูลพนักงานเนาะ Data ข้อมูลก็จะ มาอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ให้เรา โค้ดตรงนี้นะครับ ผมก็ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็สามารถก๊อปไปวางในงาน ของท่านได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ หรืออีกโค้ดหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเป็นการ ลบข้อมูลนะครับ วิธีลบข้อมูล สมมุติว่าเราลบข้อมูลตรงนี้นะครับ เรายังไม่บันทึกข้อมูลนะครับ ข้อมูลอาจจะผิดพลาด เราอยากจะลบข้อมูลเคลียร์ข้อมูลใหม่นะครับ โดยที่เราจะ เรายังไม่ได้บันทึกข้อมูลนะครับ Enter ลงมา พิมพ์ใหม่นะครับ sub ตัวนี้ผมจะใช้คำว่า delete นะครับ underscore add แล้วก็ enter ก็เขียนโค้ดแบบง่ายๆนะครับ range นะครับ R A N G E นะครับ วงเล็บเปิด double quote จาก ดี เจ็ด นะครับ ก็คือนี่ช่องในส่วนของคำนำหน้าถึงเงินเดือนนะครับ คือ ดี เจ็ด ถึง ดี สิบ จากนั้น double quote นะครับ dot select enter selection เหมือนโค้ดตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถ copy นะครับ ตรงนี้ลงมาวางตรงนี้ได้เลย อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นการใช้ในส่วนของปุ่มแค่ลบข้อมูลนะครับ โดยที่เราจะยังไม่บันทึกข้อมูล เราก็คลิกขวานะครับ ที่ปุ่มลบข้อมูล กำหนดแมคโคร ไปเลือกแมคโครที่ชื่อว่า delete underscore add ตรงนี้แล้วก็ตกลง ถ้าคลิกปุ่มตรงนี้หมายความว่าข้อมูลที่เราพิมพ์คำนำหน้าชื่อนามสกุลแผนกเงินเดือนตรงนี้ก็จะหายไป โดยที่รหัสพนักงานตัวนี้ยังไม่เปลี่ยน เพราะว่าเรายังไม่ได้คลิกบันทึกข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูถ้าเราคลิกบันทึกข้อมูลตรงนี้ ข้อมูลก็จะลบเหมือนกัน รหัสพนักงานก็จะรันไปอีกเลขหนึ่ง ข้อมูลก็จะมาเพิ่มตรงนี้ แต่ถ้าเราจะเคลียร์ข้อมูลหรือว่าข้อมูลพนักงานคนนี้คือสัมภาษณ์ไม่ผ่านหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่หรือไปประยุกต์ในงานอย่างอื่นก็ได้นะ ถ้าเราพิมพ์ผิดเงี้ย สมมติมีข้อมูลเยอะๆนะ เราต้องลบข้อมูลอย่างเงี้ย เราก็คลิกทั้งหมดเลยมันก็จะลบให้เรา โดยที่รหัสพนักงานก็ยังไม่เปลี่ยนแบบนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวผมขอยกนะครับในส่วนของการค้นหาข้อมูลพนักงานตรงนี้นะครับ ไปไว้ใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมก็แนะนำไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ไว้พบกันใน อี พี ที่ สี่สิบสอง อี พี หน้านะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง The Boy CS สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ